แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณอยู่ในช่วงของการตัดสินใจการเลือกระหว่างความมั่นคงในเส้นทางของความรัก กับการตัดสินใจในเรื่องของตัวตนของคุณเอง บางครั้งนะคะ ให้ระวังเรื่องการสื่อสาร ให้รอคอยรับฟังกันก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดฉับ อะไรบางอย่างมันยังสื่อสารกันไม่ลงล็อกยังไม่เข้าใจ บางทีเขามีเหตุผลของเขา คุณมีเหตุผลของคุณ แต่ทุกอย่างจะกระจ่างชัดมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเราเปิดใจรับฟังกันนะคะ แล้วก็การสื่อสารเนี่ยกำลังจะมาจากคนที่คุณอาจจะรอคอยหรือคนที่หายไปนานนะคะ จะเป็นการสื่อสารในด้านดีด้านบวก แล้วก็เป็นความอบอุ่นอ่อนโยน ความน่ารักนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงว่าบางครั้งอาจจะติดอีโก้อัตตาตัวตน ระหว่างคุณและเขา ถ้าเปิดใจสื่อสารอย่างเป็นมิตรนะคะ มันจะราบรื่นและเข้าใจกันง่ายขึ้นค่ะ